ถนนอาณาจักรหูตู่
เออ ตระกูลพวกนี้ไม่ได้โง่ เจ้าพูดว่าอาณาจักรหูตู่กำลังวางแผนโจมตีโลกที่เชื่อมต่อกัน พวกเขาจะสอบสวนอย่างแน่นอน
ใครบอกว่าข้ากำลังโกหกพวกเขา อาณาจักรหูตู่กำลังวางแผนโจมตีโลกที่เชื่อมต่อกันจริงๆ แต่อาณาจักรหูตู่ยังคงลังเล ดังนั้นเราจึงไม่ต้องห่วงว่าจะถูกเปิดโปงตอนนี้
เจ้ารู้ได้ยังไง
ข้าแค่รู้ นิกายห้าวเทียนรุกรานห้าอาณาจักร เครือข่ายของพวกเขาชั้นหนึ่ง
แต่การหลอกลวงเงินมากมายขนาดนี้ เจ้าไม่รู้สึกแย่หรอ
ข้ากำลังขโมยจากคนรวยเพื่อคนจน
เจ้าขโมยจากคนรวย แล้วคนจนล่ะ
ข้าได้ยินว่ามีชนเผ่ามนุษย์มากมายในพื้นที่หนาวเย็นทางตอนเหนือ พวกเขามีชีวิตที่ค่อนข้างยากลำบาก ดังนั้นถ้าข้ามีเงินนี่ ข้าจะสามารถช่วยพวกเขา
เจ้ากำลังจะมุ่งหน้าไปทางเหนือหรอ สถานที่นั้นคือถิ่นทุรกันดารที่หนาวจัด ต่อให้มนุษย์หมาป่าหิมะถูกถอนรากถอนโคนโดยอาณาจักรชิงหลง มันยังคงอันตรายอย่างสุดขีด
ข้าแค่กำลังวางแผน ข้ายังกำลังตัดสินใจอยู่ว่าข้าอยากไปไหม ที่เจ้าพูดว่ามันอันตราย เจ้าหมายถึงอะไร
มีเทพปีศาจโบราณใต้ถิ่นทุรกันดารที่หนาวจัด มันน่าจะอันตรายถ้าเจ้าไปตอแยมัน
มีเทพปีศาจโบราณจำศีลอยู่ที่นั่นจริงๆหรอ มันไม่ใช่แค่ตำนานงั้นหรอ
ข้าได้ยินว่าเทพปีศาจดำรงอยู่ตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษ และอยู่รอดมาถึงตอนนี้ ความแข็งแกร่งของมันน่าจะน่ากลัวอย่างสุดขีด ไม่มีใครเป็นศัตรูของมันในทวีปเทียนหยาน มันตื่นขึ้นทุกๆพันปี และออกล่าหาอาหารทุกๆหมื่นปี ทุกครั้งที่มันออกล่าหาอาหาร มันเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก สร้างภัยพิบัติครั้งใหญ่ มันกล่าวได้ว่าช่วงครั้งล่าสุดที่มันออกล่าหาอาหาร มันกลืนประชากรของทวีปเทียนหยานไป 70% นั่นเป็นภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุด
อะไรนะ กลืนประชากรของทวีปเทียนหยานไป 70% นั่นเป็นเรื่องจริงหรอ ทำไมไม่มีตำราประวัติศาสตร์เล่มไหนบันทึกเกี่ยวกับมัน
ข้าไม่มีรายละเอียดที่ถูกต้องเช่นกัน แต่ข้าได้ยินท่านพ่อพูดถึง เราต้องสังเวยให้เทพปีศาจ ประชากร 70% อาจถูกสังเวยโลหิต ไม่งั้นมนุษย์อาจสูญพันธุ์
มันก็แค่เทพปีศาจ มีประชากรมหาศาลในทวีปเทียนหยาน และไม่มีใครรับมือกับมันได้หรอ
ท่านพ่อของข้าพูดว่า ครั้งล่าสุดที่มันออกล่า เทพปีศาจตนนั้นอยู่ในขั้นที่8ของขอบเขตอายุยืน เกือบจะผ่านไป10,000 ปี มีแนวโน้มว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นที่9ของขอบเขตอายุยืน หรืออาจบรรลุขั้นที่10แล้ว
อะไรนะ มันผ่านไปเกือบ10,000 ปีแล้ว
ใช่แล้ว ท่านพ่อบอกว่ามันจะออกมาล่าหาอาหารใน7 ปีให้หลัง ดังนั้นคาดเดาว่าจะมีการสังหารหมู่เมื่อเวลามาถึง 5 อาณาจักรกำลังทำงานเพื่อขยายอาณาเขตไปนอกทวีปเทียนหยาน เพราะว่าพวกเขาต้องการย้ายพลเมืองออกไปก่อนภัยพิบัติมาถึง หยุดคิดถึงมัน ทุกอย่างจะดำเนินไปตามวิถีของมันเอง เราไม่แข็งแกร่ง มันเปล่าประโยชน์ที่จะคิดถึงมัน
แต่ข้าไม่สามารถดูคนถูกกินแบบนี้ หัวใจของข้าไม่อนุญาตให้ข้าเมินเฉยต่อเรื่องนี้
หัวใจของเจ้า
ตั้งแต่สมัยโบราณ อัจฉริยะมักดื้อรั้นอยู่เสมอ พวกเขามีวิถีของตัวเองและมาตรฐานในการทำสิ่งต่างๆ พวกเขาจะทำตามหัวใจของพวกเขา ต่อให้พวกเขาต้องเสี่ยงทุกสิ่ง รวมถึงชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะยังคงก้าวไปข้างหน้า เย่หมิงดูเหมือนเป็นคนประเภทนั้นเช่นกัน
แต่เย่หมิง เราไม่มีค่าเหมือนมด เมื่อเทียบกับเทพปีศาจขอบเขตอายุยืนขั้นที่9อาณาจักรใหญ่ แดนศักดิ์สิทธิ์ และนิกายใหญ่จะลงมือในตอนนั้น เราแค่ใช้ชีวิตในส่วนของเรา
ไม่มีทาง ข้าต้องคิดบางอย่าง โรงเตี๊ยมที่ไหนสักแห่ง เมืองเฉียนหู่ อาจารย์ ข้าต้องหารือบางอย่างกับท่าน
มีเรื่องอะไร
อาจารย์ ท่านรู้เกี่ยวกับเทพปีศาจในถิ่นทุรกันดารที่หนาวจัดไหม
นั่นเป็นความลับสุดยอด แค่เบื้องบนจากกองกำลังใหญ่ที่รู้เกี่ยวกับมัน ไม่มีใครจะพูดถึงมันในที่สาธารณะ ไม่งั้นจะก่อให้เกิดความปั่นป่วน คำนวณเวลาดูแล้ว เจ้านั่นจะออกมาหาอาหารใน7 ปีให้หลัง
อาจารย์ มีผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าและเทพเจ้ามากมายในทวีปเทียนหยาน แต่ไม่มีใครกล้าสู้กับเทพปีศาจตนนั้นเลยหรอ ไม่ว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็มีตัวเดียว
เย่หมิง เจ้าไม่รู้ว่าขอบเขตอายุยืนแข็งแกร่งแค่ไหน ขอบเขตนั้นไม่ใช่อะไรที่เราแม้แต่สามารถจินตนาการถึง แม้แต่10อันดับแรกในทวีปเทียนหยาน และ9ปีศาจแห่งทวีปเทียนหยานก็อยู่ในขอบเขตอายุยืนเช่นกัน พวกเขายังห่างไกลเมื่อเทียบกับเทพปีศาจตนนั้น ต่อให้เราสู้ร่วมกัน มันจะไม่ใช่ชัยชนะครั้งใหญ่ จะมีคนมากมายถูกฆ่า
ในท้ายที่สุด คนที่อยู่ในขอบเขตอายุยืนก็กลัวตาย
ใช่แล้ว พวกเขากลัวตาย คนที่อยู่ในขอบเขตอายุยืนมีอายุขัยยาวนานมาก เวลา 2-3 พันปีสั้นสำหรับพวกเขา พวกเขามีชีวิตอยู่มาเป็นแสนปี ขอบเขตอายุยืน ไม่ใช่ว่าพวกเขาใช้ชีวิตฝึกฝนเพื่อบรรลุขอบเขตอายุยืน เพียงเพื่ออายุขัยยาวนานขึ้น พวกเขาใช้ทั้งชีวิตสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่ง และเพลิดเพลินกับความมั่งคั่งของพวกเขา คนพวกนี้จะเสี่ยงชีวิตของตัวเองได้ยังไง
ฮ่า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  วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ